D-Max ตอนเดียวปี สองพันยี่สิบสาม รถวิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโล เจ้าของลำดับเดียวของห้างป้ายแดง ถ้าคุณถูกใจแล้วก็เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมกันนะ เพราะว่าวันนี้จีน่าอยู่กันที่คันนี้เลยนะคะ คือเป็นรถที่สวยมากเลยอ่ะสีจะเป็นสีเทาสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังถูกใจนะคะ คุณจะได้รถปีใหม่ความใหม่มาได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ คันนี้มีนอกจากสรีระเดิมๆนะคะ จากโรงงานแล้วนะคะ จะมีล้อแม็กแต่งมาให้เพิ่มเติมนะคะสีจะเอาเป็นสีเทา จะเป็นตัวเครื่อง Spark สามจุดศูนย์ แบบนี้เลยนะคะ เดิมๆนะคะ มือจับจะเป็นมือจับสีดำแบบนี้ ซึ่งมาโดยรวมจนถึงข้างในห้องโดยสารนะคะ จะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะได้ในส่วนของเบาะที่เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ไปด้วยในตัวนะคะ มีช่องเก็บของวางของให้ครบนะคะ ใหญ่มาก เป็นรถเจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเรื่องเครื่องใหม่อยู่แล้วนะคะ ตัว Spark สามจุดศูนย์ นะคะ ใครที่อยากเอาไปใช้งานหรือว่าเอาไปเพิ่มเติมใดๆเนี่ย คันนี้จีน่าว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ปีใหม่เครื่องดีด้วยเนี่ย ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ตัวของหัวน็อตไม่ได้ขันแม้แต่จุดเดียวนะคะ สีเดิมทั้งลำไม่พอนะคะ เครื่องนี่บอกเลยว่าใหม่จริงๆสิริราคาคันนี้ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ออกรถเริ่มต้นร้อยเดียวค่ะ แล้วก็ถ้ามาตามจุดจีนวันนี้นะคะ ให้ส่วนลดไปได้เลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะจีน่าให้ส่วนลดเริ่มต้นหมื่นหนึ่งไปได้เลยนะคะ ออกรถคันนี้จองวันนี้ได้สิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ไปได้เลย นอกจากนี้นะคะ รับประกันนะคะ ถูกใจแน่นอนแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการเรื่องของตัวรถไม่ต้องคิดเยอะค่ะ อนุมัติไวภายใน สอง ชั่วโมงก็ได้รับรถไปทันทีแล้วค่ะ